มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
พิงหน้าปลายแห่งไหลหลง
ความสุขโชคด
บำเพ็ญทุกขกิริยา
ี จะเป็นของเรา
เห็นกายจนอยู่
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเก
ร่องรอยสุดสามเวทนา
ปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสู่ความงา
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ม
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
พ้นพ้น
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
การเวียนจาก ของจักรวา ล หน
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ทางที่จะว่ายคลีาน
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
วัฏ สงสา รนั้น
ธรรมกาโมภวังโหติ
นั้นเธอปล่อยให้มันแรงหย่อนลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว
ตากายและดื่มลงแต่คงสัญเย็นเป็นกิ่งไม้
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม
และสายกิ่งที่ตั้ง
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน
ในแห่งจากไป
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของประเทศชาติของเราอีกวันหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรทั้งหลาย เป็นวันพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นวันหยุดราชการ ราชการก็หยุดในวันนี้ วันพืชมงคลนี่มีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะ เกษตรกร กระดูกสันหลังของประเทศชาตินะเป็นวันสำคัญอย่างมาก พระประมุขของประเทศชาติ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเห็นความสำคัญ ของเกษตรกร ผู้เป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติ ก็เลยโปรดให้มีพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นการไถนานะเริ่มแรกแล้วก็หว่านพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะแล้วก็ มีการ ปล่อย หรือเปิดโอกาสให้ เกษตรกรทั้งหลายเนี่ยเอาเมล็ดพันธุ์ดีๆที่ ที่ทรงพระราชทานแจกจ่ายกับประชาชนทั้งหลาย แล้วก็ให้กำลังใจ แก่เกษตรกรผู้มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ ได้รางวัลนะวันนี้เป็นวันได้รางวัลของเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรทั้งหลาย ได้รับรางวัลพระราชทานประเภทต่างๆ ก็ขอชื่นชมยินดีด้วย กษัตริย์นี่แปลว่าผู้มีอาชีพในการเกษตรนะคำว่ากษัตริย์นี่ ทรงอยู่กับพื้นแผ่นดิน อยู่กับพื้นดินอยู่กับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในครั้งพุทธกาล พระเจ้าสุทโธทนะ ศากยวงศ์นี่เรียกว่าเป็นตระกูลที่เกี่ยวข้องกับการทำไร่ไถนาทั้งหมดเลย จะเห็นว่าชื่อของแต่ละองค์แต่ละท่านนี่จะเกี่ยวข้องกับข้าวกล้าทั้งนั้นเลยเช่นสุทโธทนะ สุทโธทนะอมิโตทนะโทโตทนะคณิโตทนะ เรียกว่า คำว่าโอทนะก็คือข้าวสุกเกี่ยวกับข้าวเกี่ยวกับไร่กับนา มีครั้งหนึ่งตอนที่พระเจ้าสุทโธทนะ ครองเมืองนะครองเมืองกบิลพัสนี่ ทำให้มีการ จรดพระนางคันแรกนาขวัญตอนนั้นเจ้าชายน้อยของเราเจ้าชายสิทธัตถะ อายุได้7 ปีก็ไปกับพระบิดานะ ไปดูพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพวกพี่เลี้ยงอะไรต่างๆก็ ไปดูแลด้วยนะเจ้าชายทั้งหลายข้าราชบริพารก็พากันเล่นสนุกสนาน เจ้าชายสิทธัตถะนี่ ไม่ได้เล่นสนุกสนานอย่างคนอื่นก็ไปนั่งสมาธิใต้ต้นหว้า ไปดู ทีแรกก็ไปดูสัตว์สาวาสิ่งต่างๆมันมีใช้ชีวิตยังไงนะ พวกนกหนูปูปีกนะ พวกปลาอยู่ในน้ำ ปลาใหญ่ก็กินปลาน้อยนะ สัตว์สาวาสิ่งต่างๆมันใครมีกำลังมากกว่าก็เป็นผู้ชนะเป็นผู้รอดปลอดภัย งูนี่ก็เรียกว่า พระองค์ทรงเห็นงูกำลังไล่กินกบกินเขียดอยู่สักครู่หนึ่งเหยี่ยวก็มาโฉบเฉียวโฉบเอางูขึ้นไปกินเนี่ยเรียกว่ามันเป็นวงจรชีวิตพระองค์ก็คิดว่าสัตว์ทั้งหลายมันต่างเบียดเบียนกันเพื่อจะเอาตัวรอดที่เบียดเบียนกันเพื่อจะเอาตัวรอดเอาชีวิตของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ว่าอาศัยความทุกข์ ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นมันไม่ถูกนะพระองค์พิจารณาดูก็ นั่งสงบใต้ต้นหว้า นั่งสมาธิจนกระทั่งบ่ายคล้อยเงาต้นหว้าก็ไม่ไปไหนละนี้ไม่ไปไหน นะ เรียกว่าทำสมาธิจนได้ฌาน เรียกว่าได้ฌานเลยนะได้ฌานเข้าฌานได้ พอเสร็จพิธีแรกนาขวัญพระบิดาพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยมาตามหา ก็ไม่เจอเจ้าชายนะพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายก็วิ่งตามหากันขวักไขว่ก็มาเห็นเจ้าชายนั่งสมาธิใต้ต้นหว้า พระเจ้าสุทโธทนะมาเห็นก็มากราบเลยศรัทธาเลื่อมใสโอ้ลูกเรา น่าเลื่อมใสจริงๆกราบโดยไม่รู้ตัว เนี่ยเรียกว่าเป็นการกราบครั้งที่สองของพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะนี่กราบลูกถึง3ครั้ง ครั้งแรกนี่ตอนเกิดได้3วันนะได้3วันนี่มาอสิตาดาบสเข้าเยี่ยมนะก็กราบแล้ว กราบเพราะว่าเห็นอสิตาดาบสกราบก็กราบตามครั้งที่สองก็ครั้งนี้แหละตอนอายุ7ปี นั่งสมาธิใต้ต้นหว้าครั้งที่3ก็ตอนที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เสด็จ เยี่ยมกรุงกบิลพัสโปรดเจ้าสักยะทั้งหลาย นี่เรียกว่า พระเจ้าสุโธทนะถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพิธีแรกนาขวัญเลยให้กำลังใจเกษตรกร มาถึงประเทศไทยเรานี่ มาถึงประเทศไทยเรานี่ก็มีพิธีแรกนาขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการตักเตือน ชาวไร่ชาวนาว่าได้เวลาเพาะปลูกแล้วนะพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเริ่มเข้าสู่ฤดูการทำไร่ไถนา ให้เตรียมพืชพันธุ์ธัญญาหารนะนี่ มันเป็นหน้าที่ของพระราชาเป็นหน้าที่ของพระประมุข ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนะ บำเพ็ญราชจริยาวัตรนะ ราชจริยาวัตรก็คือวัดปฏิบัติข้อปฏิบัติของพระราชาของผู้นำที่ดี เพราะว่าพระราชานี่จะต้องปฏิบัติตามราชสังคหวัตถุธรรม4ประการ คืออันนี้เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ โดยปฏิรูปมาจากของพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์เขามีการบูชายัญ มีการฆ่าสัตว์สัตว์สเมธะ อัศเมธะมีการฆ่าม้าบูชายัญ ปุริสเมธะฆ่าคนบูชายัญ ฆ่าคนบูชายัญ แล้วก็ ทำการบูชายัญอีกหลายอย่าง วาชะปยะวาชะอะไรหลายๆอย่างมีการบูชายัญของพวกพราหมณ์แต่ก่อนพระองค์ก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เป็นข้อปฏิบัติเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระราชา คือพระราชาที่ดีพระประมุขที่ดีนี่จะต้องบำเพ็ญราชสังคหวัตถุธรรมมีอะไรบ้าง นะมีอะไรบ้างล่ะสัตสเมธะสัตสเมธะคือฉลาด ฉลาดในการที่จะดูแลเกษตรกรด้วยการสงเคราะห์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารหาพืชพันธุ์ดีๆให้พระราชทานให้กับเกษตรกรแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนี่ยอย่างที่พระองค์ทรงทำพิธีแรกนาขวัญเนี่ย นะก็พระราชทานพืชพันธุ์ธัญญาหารดีๆให้กับเกษตรกรเห็นไหม พระเจ้าอยู่หัวของเรานี่ทรงใกล้ชิดกับเกษตรกร นะตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9แล้วมาถึงรัชกาลที่10ทรงปฏิบัติทรงดูแลทรงบริหารดินน้ำลมไฟเนี่ยเพื่อเกษตรกรสุดยอดเลยนะนี่ก็มีพิธีแรกนาขวัญอย่างเมื่อวานนี้ก็ไปทำพิธีพืชมงคลแล้วมีการนำพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเข้าพิธีทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธด้วยนะ อย่างที่สอง ราชสังคหวัตถุธรรมอย่างข้อที่สองคือปุริสเมธะ ทรงฉลาดในการใช้คนดีใช้คนดีในการทำงานใช้คนดีในการทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระองค์ อย่างข้าราชการทั้งหลายก็ถือว่าเป็นคนดีได้รับการคัดเลือก เข้ามาทำงานข้าราชการคือข้าของพระราชา ผู้ทำให้ประชาชนต้องมีความยินดีปรีดาชื่นชอบ ชื่นใจพอใจเนี่ยเป็นข้าของพระราชาเราได้รับการคัดเลือกมาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อย่าประพฤติผิดอย่าประพฤติผิดตามทำนองคองธรรมจรรยาบรรณต่างๆนี่เรียกว่าพระราชาทรงมีปุริสเมธะมีความฉลาดในการใช้คนคนไหนไม่ดีก็ให้ออกเลยนะให้ออกนะให้ออกปลดออกไล่ออกมีหมดนั่นแหละ วาชปยะนะวาชปยะ พระราชา ทรงมีพระลำดัสที่ดีนะมีพระราชดำรัส ตรัสเป็นโอวาทเป็นหลักการเป็นวิธีการเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ประพฤติปฏิบัติ พูดเพราะพูดเสนาะไพเราะเนี่ยพูดวาจาเรียกว่าสุภาพอ่อนโยนเนี่ยพระราชาเนี่ย พระดำรัสที่พระองค์ตรัสออกนี่เรียกว่าเป็นวาจาสุภาษิตเรานำมาประพฤติปฏิบัติได้เป็นอย่างดีนี่ วาจาปยะวาจาปยะเนี่ย มีวาจาที่อ่อนหวานนุ่มนวล พระราชาพระราชินีนะ เรียกว่าตรัส ถ้อยคำอะไรต่างๆออกมานี่เรานำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ของเรานะแล้วก็ประการต่อมาสัมมาปาสะทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนที่มีโครงการบริหารดินน้ำไฟลมที่หลวงตากล่าว อย่างในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยทรงต่อยอดโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะถ้าเราศึกษาเราติดตามดูเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยของเรามากมายซึ่งเป็นผลจากการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจของพระองค์ และ นี่แหละ4ข้อหลักๆ4ข้อหลักๆก็มีข้อ5ด้วย ข้อ5นิลักขละนิลักขละนี่ก็คือ ไม่มีลิ่มไม่มีกลอนคล้ายๆว่าบ้านเรือนปลอดภัยไม่ต้องใส่กลอนไม่ต้องใส่ประตูเนี่ย บ้านประตูที่ดีต้องไม่มีกลอนเหมือนสำนวนจีนเขาว่านั่นแหละเรียกว่ามีการดูแลมีการป้องกันนะโจรขโมยอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้น จากพวกมิจฉาชีพเนี่ยจากพวกมิจฉาชีพทั้งหลายทั้งปวงนี่เรียกว่าให้ปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยเนี่ยพระองค์ก็พยายามทำโดยอาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี่แหละพระองค์ไม่ได้ทำเองแต่ว่าอาศัย อาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจทหารอะไรต่างๆที่เป็นมือเป็นไม้แทนพระองค์เป็นข้าราชการฝ่ายต่างๆเนี่ยเป็นผลงานของพระองค์ทั้งสิ้นของพระราชาที่ทรงบริหารราชการแผ่นดินออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์ผ่านสสทั้งหลายที่เราเลือกเข้าไปนี่แหละสสจะไปทำหน้าที่นิติบัญญัติ โดยพระองค์ใช้อำนาจหน้าที่นิติบัญญัติผ่านสภาผู้แทนราษฎรอำนาจหน้าที่บริหารผ่านคณะรัฐมนตรีอำนาจหน้าที่ตุลาการ อำนาจหน้าที่ทางศาลผ่านตุลาการอย่างเนี้ยพระองค์ก็ใช้ ข้าราชการเหล่านี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้น วันพืชมงคลจึงเป็นวันให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจแก่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย พระประมุขของประเทศชาติของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มิได้ปล่อยปละละเลยที่จะดูแลเกษตรกร คนรากแก้วของแผ่นดินไม่ใช่รากหญ้า คนรากแก้วของแผ่นดินเลยไม่มีเกษตรกรเราก็ไม่มีข้าวกล้า ไม่มี สัตว์สาวาสิ่งต่างๆที่จะมาดำรงชีวิตของเรา พี่น้องทั้งหลายก็จะได้กำลังจิตกำลังใจอย่างดีในปัจจุบันพระองค์มีราชกิจมากพระองค์ก็ไม่ได้เป็นพญาแรกนาเองก็ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ไถนาแทน มีพระโคเงินพระโคทองอะไรล่ะพระโคแก้วโคขวัญผู้ดีมากเลยนะเราก็จะเห็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นใน ประเทศไทยของเรา ซึ่งประเพณีแรกนาขวัญนี่ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยของเรานะ เรารับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียแถวอินโดนีเซียกัมพูชานี่ก็มีเขาก็ทำเพราะว่าเขา มันมี เรียกว่า ยึดถือประเพณีวัฒนธรรมคล้ายๆกันแต่ว่าของเรานี่จะมีความละเอียดอ่อนเพราะว่ามีทั้งพิธีพราหมณ์พิธีพุทธนะ สรุปแล้วก็คือเป็นการบำรุงขวัญบำรุงขวัญ บำรุงขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เราทั้งหลายชาวเกษตรกรจะได้รับขวัญกำลังใจจากพระประมุขของประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันพืชมงคลพระองค์ได้บำเพ็ญราชสังคหวัตถุธรรม เพื่อประโยชน์สุขเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรของพระองค์ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความอยู่ดีกินดีในผืนแผ่นดินของประเทศชาติของเราธรรมะสวัสดีเจริญพร